ครับพี่น้อง ผัดเห็ดเผาะนำกันครับพี่น้องมึงติล่ะ ผัดแล้วใหม่ๆเลยครับพี่น้อง อืม กลิ่นไอเห็ดนะครับกลิ่นหอมเห็ด หอมมากเลยครับพี่น้อง ผัดน้ำมันหอยครับพี่น้อง เห็ดเผาะผัดน้ำมันหอย เบิ่ง อืมคือยั่วมากครับพี่น้อง หอมมากซิมคำแรกให้เบิ่งกัน อืม เห็ดเดี่ยวใหม่ๆเลยครับนี่อืม อืมไอหวนๆอยู่ครับพี่น้องมา ปีละเทือครับพี่น้อง ของดีนี่ มา ใหม่ๆเลยเลยครับพี่น้องนี่เฮ็ดมาแซ่บๆเลย นะครับ มาครับพี่น้องเบิ่งคำใหญ่ๆนำกันครับพี่น้อง โดนๆกินเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง อืม โดนๆกินเทื่อเพราะว่า ปีละเทื่อเนาะพี่น้องเฮากิน กินปีละเทื่อนะครับพี่น้องนี่ นี่มาครับพี่น้อง บ้านหมูเจ้ามีบ่พี่น้อง บ้านหมูเจ้ามีบ่หมูเจ้าได้กินจักเทื่อบ่นี่ มา ผู้ใดได้กินผู้ใดเคยกินเนี่ยครับพี่น้องนี่ ได้กินจักเทื่อไปบ้านหมูเจ้า โอ้ย อืมมันหอนเลยครับพี่น้องโอ้แมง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 บินลง บินมาแต่ใส่นี่โอ้ยเนาะ โอ้ พี่น้องเลย อืม หอนๆแล้วครับพี่น้อง แกงเห็ดเผาะครับพี่น้อง ของอีสานบ้านเฮา บ่แม่นว่าสิออกง่ายๆได้ครับพี่น้องปีละเทื่อครับ ปีละครั้งถึงจะได้กินครับพี่น้องเลย นี่ ครับผม ผัดก็ได้เด้อครับพี่น้องแกงก็ได้หรือว่าผู้ใด อยากเฮ็ดแบบใดก็ได้อันนี้ผมผัดน้ำมันหอยครับพี่น้อง บางที่ก็ผัดกะเพราครับแซ่บคือกันครับพี่น้องนี่ นี่ครับผม ซื้อมาจากตลาดโลละหกร้อยครับพี่น้อง โลละหกร้อยบาทครับพี่น้องนี่ ซื้อมาจากตลาด แซ่บครับผู้ใดได้กินนี่โอ้ย เทื่อแรกคือกันครับผมก็ได้นี่ นี่
เข้ามาเด้อเข้ามาเบิ่ง
โอ้ยบ่แม่นว่าเทื่อแรกหรอกเทื่อแรกของการกินผัดเพราะว่ามื้อมื้อเช้านี่กินแกงเห็ดเผาะแม่เป็นคนแกงอันนี้เฮ็ดผัดครับ อันนี้ผัดนะครับพี่น้องมาฮ้อนๆเนาะกันใส่ผักหอมๆครับพี่น้อง โอ้ยอยากให้พี่น้องอยู่ไกลเนาะบางคนอยู่ผู้ อยู่ไกลไปเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยนะครับผม
ไปกินเจ้า
อืมนี่อยากกินก็บ่ได้กินได้คันไปอยู่ทางกวางทางไกลอืม
ข้าวเจ้าก็มีอยู่เด้
เดี๋ยวสิกินเพื่อเด้อพี่น้องเด้อ กินเพื่อพี่น้องสุขุทุกคนครับคำแรก ผัดเองกับมือเด้พี่น้องนี่ ผัดเองกับมือ อืม แต่ว่าสิแซ่บบ่แซ่บบ่ทันได้ซิม อืมสิกินคำแรกคือกัน อืมสะใจก็อยากให้หมู่เจ้าได้กินนำเนาะ
เนี่ยพระเจ้า
อื ม
เนี่ยมันกินมาเหมือนเราก็เอาเกลือหมา
มา อืม สุดยอด สุดยอดสุดยอดพี่น้องอืม อืม อืมเอาพี่น้องเนาะ เริ่มเหมือนกันครับ อืม